สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ An Ant Sunpha The Card Reader นะคะ เจอกันประจำทุกๆเดือนนะคะ ต่อไปจะเป็นการทำนายสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ แอนจะเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะ อันนี้สับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ โอเค ค่ะ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องวางแผนเกี่ยวกับการเงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายไปกับ เรื่องของสุขภาพนะคะ เจ็บป่วยเล็กน้อยหรือว่าเป็นการพักฟื้นนะคะ ช่วงนี้ก็คือคิดว่าจะช้อปปิ้งอะไรที่เป็นของฟุ่มเฟือยก็อาจจะต้องพักก่อน เพราะว่ามีไพ่ Page of Wands ขึ้นมานะคะ บอกว่าเรามีโอกาสที่จะประมาทนะคะ แบบคิดว่าเราจะบริหารจัดการงานได้ แต่ว่า เออขอโทษ บริหารจัดการการเงินได้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่เราจะต้องดึงเงินออกมาใช้ในช่วงที่ เอ่อ เหมือนเงิน บางคนก็อาจจะเงินเดือนยังไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องดึงเงินออกมาใช้ อันนี้ก็ให้ระวังด้วยค่ะ ต่อมาการงานนะคะ การงานก็ค่อนข้างจะราบรื่นดีนะคะ เพราะว่าได้สิบถ้วยเลยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดือน เดือนปีแห่งโควิดที่ยังอยู่กับเรา ค่อนข้างราบรื่นนะคะ แต่แต่มันจะมีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงงานที่เราทำอยู่อาจจะเป็นงานสีเทาก็ได้ หรือคนที่มาติดต่องาน เราต้องดูให้ดีๆนะคะ จะเป็น ลูกค้าหรือจะเป็นเจ้านายก็ดี หรือคู่สัญญาต่างๆก็ดีนะคะ ในในเกี่ยวกับงานเนี่ย เขาอาจจะ เข้ามาทำให้เรา รู้สึก เชื่อหรือเข้ามาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้หน้าไม่รู้ใจบางคนดูเหมือนจะดี แต่มันก็ไม่ดีอย่างที่เราคิดนะคะ ตรงนี้ต้องให้ระวังนะคะ เราอาจจะไปมีปัญหา หรือคนคนนี้อาจจะเข้ามาสร้างอุปสรรคเกี่ยวกับงานของเราก็ได้นะคะ ลองไปพิจารณาดูนะคะ ซึ่งไพ่สุดท้ายเนี่ยได้ Knight of Swords นะคะอ่าแอนขอ ทำนายเป็นน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวของคุณลูกดวงเองเนี่ยแหละ ตัวของท่านเองที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบความไม่ถูกต้อง หรืออาจจะมีบุคลิกที่โผงผางสำหรับคนวันอาทิตย์อาจจะโผงผางอาจจะ รักความถูกต้องอะไรผิดก็คือพูดตรงๆ หรืออาจจะพูดไม่คิดนะคะ ซึ่งถ้า อยู่ในตำแหน่งของการงานเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับว่าเดือนเนี้ยเราจะมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามานะคะ ความอดทนเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้เราฟันฝ่าไปได้นะคะ รวมถึงว่าเราต้องขยันมากขึ้นด้วยนะคะ สร้างผลงานโดยที่ ไม่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำเรานะคะ เดือนนี้เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราบรื่นอยู่แล้วล่ะ แต่มันจะมีบางคนเข้ามาเท่านั้นเองที่ทำให้เรารู้สึกไม่ไม่ค่อยโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าควบคุมอารมณ์ นะคะ มีสติให้มากๆ ก็จะทำให้เดือนนี้ของคุณผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอโทษค่ะ ในด้านความรัก ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาทักทาย มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่มันจะเป็นไปอย่างที่ช้ามากนะคะ สำหรับใครที่แอบรักแอบชอบหรือบอกรักไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะผิดหวังสูงนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำใจอยู่เฉยๆไปก่อน เป็น Sleeping Beauty ไปก่อนนะคะ เป็นเจ้าหญิง ได้ไพ่เจ้าหญิงนิทรานะคะ ถ้าในสำรับปกติก็คือ The Hangman นะคะ มันจะพบกับความผิดหวังนะ ที่ดูว่าจะไปได้สำหรับคนโสดตอนนี้คือการ คุยทางไกลหรือว่าคุยแชทอะไรไปก่อนนะคะ คุยกันไปก่อนได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้ทำความรู้จักนะคะ แต่ว่าเรายังไม่สามารถออกไปพบเจอเขาได้ หรือเราเราอาจจะต้องอยู่นิ่งๆก่อนในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถ้าคิดว่า มีแพลนจะมีบุตรขออภัยนะ ถ้าเสียงรถมันดังอ่ะ เพราะว่า เอ่อบ้านอยู่ติดถนนใหญ่ขอโทษด้วย เอ่อคนที่มีแผนจะมีบุตรนะคะ มีโอกาสได้อภิชาตบุตรมาเกิดในครรภ์ของคุณนะคะ เอิ่มช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีแล้วกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะกับคู่ครองนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเรื่องหยุมหยิมจุกจิกนะคะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องในช่วงนี้นะคะ ก็เอ่อ พยายามอย่า หลีกเลี่ยงการปะทะจะดีที่สุดประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดก็ ดูดูกันไปก่อน ส่วนคนมีคู่ก็ อย่าใช้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ สุขภาพนะคะได้ Queen of Swords อันแนะนำเป็นเรื่องของอาการเจ็บคอ แล้วก็ เอ่อลองไปดูเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ ความมีทิฐิ ความคิดลบนะคะ คิดมากเครียดนะคะ แล้วก็ได้ได้สอง Queen เลยนะ Queen of Swords กับ Queen of Cups Queen of Cups นี่น่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะ ดูดีๆ แล้วก็ความวิตกกังวลก็ด้วยนะคะ ซึ่งไพ่ก็ออกมาอีกแล้วว่ามีโอกาสที่จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับดูแลสุขภาพนะ ก็ระวังด้วยแล้วกันนะคะ อ่าแถมให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทำบุญนะคะ เป็นสิ่งที่ควรจะทำเนาะ ใช้เงินหรือไม่ใช้เงินก็ได้นะคะอ่าได้ไพ่ The Hermit นะคะ ก็คือไพ่ฤาษีนะคะ แอนขอทายว่าน่าจะเกี่ยวกับ ให้วิปัสสนาเดินจงกรมนั่งสมาธิพิจารณาลมหายใจอยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้คือไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ แล้วก็ได้ King of Cups นะคะ เป็นไพ่แห่งผู้ให้นะคะ มีใจเมตตาแผ่เมตตาจิตอบอ้อมอารีนะคะ มีมุทิตาจิตต่อผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้เงินเหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ The Death นะคะ ได้ไพ่ Death ก็น่าจะเกี่ยวกับทำบุญลงศพนะคะ หยอดเหรียญใส่ตู้บริจาคอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตามกำลังค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะนะคะ เอาที่เราสะดวกทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ก็ ค่อนข้างที่เหมาะเหมาะกับช่วงนี้นะคะ งดเดินทางอยู่กับตัวเอง ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดีนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรค โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดนะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามแอนทุกคนนะคะ อยู่รอดปลอดภัย ใครที่ประสบทุกข์อยู่ก็ขอให้ดีขึ้นไวๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ ถ้าถ้าท่านถูกใจ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนทำวิดีโอต่อไป ด้วยนะคะ ถ้าสะดวกก็รบกวนเข้าไปกดติดตามที่ Facebook Page An Ant Sunpha ชื่อเดียวกับใน YouTube นี้เลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ